ถ้าไปดูสถานการณ์พลังงานในตลาดต่างประเทศต้องบอกว่าราคาดีดขึ้นมาในวันแรกของการซื้อขายเลยนะคะเพราะว่ามีความไม่สงบในตะวันออกกลางเดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสนะคะในการต่อสายคุยกับทางด้านของผู้บริหาร
อืม อืม
เอส ซี บี ด้วยนะคะว่ามองเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าส่วนหนึ่งราคาพลังงานที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่าจะส่งผลกดดันกองทุนพลังงานกองทุนน้ำมันบ้านเราพอสมควรถ้าเรายังซับซิดีนะคะหรือว่ายังมีการเข้าไปพยุงราคาน้ำมันในส่วนของดีเซลอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องตามประเด็นโลกกันด้วยเช่นกัน
อืม ต่อไปเราไปตรวจสอบนะครับเรื่องของราคาน้ำมันและผลกระทบต่อการลงทุนนะครับพูดคุยกับเราในวันนี้คุณสุทธิชัยคุ้มวรชัย Head of Investment Strategy ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล. InnovestX ในช่วงของ Invest Now ครับ
สวัสดีค่ะคุณป๊อปคะ
พี่ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรวิสวัสดีคุณเฟิร์นครับ
ค่ะตอนนี้ดูเหมือนสถานการณ์ในตลาดพลังงานกลับมาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะคะเราเห็นความเคลื่อนไหวอะไรที่เกิดขึ้นบ้างคะ
ผมว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในในในภาพรวมๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจำกันได้ครั้งที่แล้วที่เราพูดคุยกันเนี่ยเราพูดกันถึงว่าตัว โอเปก Plus เนี่ยมีการ ยืดการลดกำลังการผลิตแบบสมัครใจไปจนถึงสิ้นไตรมาสที่สองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยประกาศออกมาในช่วงต้นเดือนมีนานะครับอัปเดตรอบนี้ของตัว ไอ อี เอ ซึ่งเป็นเอเจนซี่ที่ผมคิดว่า แบร์ตลาดน้ำมันที่สุดในตลาดเนี่ย ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวอุปสงค์ขึ้นนะครับอุปสงค์ของตัวน้ำมันเนี่ยขึ้นต่อเนื่องกันเป็นเดือนที่สี่นะครับตอนนี้เนี่ยมองว่าปีนี้น่าจะโตประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลนะครับหลักๆก็คือเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจสหรัฐนะฮะที่ขยายตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของจีนที่พยายามจะมีมาตรการกระตุ้นอะไรต่างๆนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูนะฮะความต่างกันของตัวคาดการณ์ของการเติบโตเนี่ยฝั่งของ ไอ อี เอ มองเอาไว้ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลแต่ว่า โอเปก ที่เป็นอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยเขามองโตประมาณสักสองล้านกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังมีการเขย่งกันอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้เนี่ยในอีกด้านหนึ่งนะครับนอกเหนือจากฝั่งของตัว อุปสงค์แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของตัวอุปทานนะครับ ไอ อี เอ เนี่ยมีการปรับลดอุปทานนะครับจาก หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลลงมาเหลือ แปดแสน นะฮะก็หายไปประมาณสัก เจ็ดแสน นะฮะหายไปค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยภาพก็อย่างที่ทีมงานเอาขึ้นมานะครับก็จะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยนะครับรูปทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นว่า จากเดิมที่ทางขวามือกับประมาณการในครั้งก่อนเนี่ยเรามองเห็นบาร์ข้างล่างเนี่ยนะฮะมันเป็นมันอยู่เหนือเส้นศูนย์อันนี้แปลว่าตัว inventory เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นนะครับก็คือ supply มากกว่า demand นะครับก็ ปริมาณที่ผลิตส่วนเกินก็ต้องเอาเข้าไปเก็บในแทงนะครับแต่ว่ารูปล่าสุดทางด้านซ้ายมือเนี่ยสิ่งที่เรามองก็คือภาพก็คือ demand มีการปรับเพิ่มขึ้น supply มีการถูกกดลงมานะครับทำให้ภาพรวมๆเนี่ยตัว Inventory มีการถูกดึงออกอันนี้มันก็สะท้อนไปถึงภาพหนึ่งว่าตัวตลาดน้ำมันเนี่ยมันมีความตึงตัวมากกว่าเดิมที่ที่เคยประเมินเอาไว้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองข้ามไป
อืม
มากกว่านั้นนะครับในสิ่งที่ผมคิดว่าตลาดเนี่ย อาจจะต้องดูกันนิดนึงก็คือภาพของตัว ไอ อี เอ เนี่ยที่เขาประเมินคือเขาประเมินว่าตัวการลดกำลังการผลิตของ OPEC Plus เนี่ยจะยืนแบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีนะครับแต่ OPEC เองเนี่ยประกาศเอาไว้แค่ถึงกลางปีนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะต้องมอนิเตอร์ในช่วงประมาณสักเดือนเดือนมิถุนายนนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นตัวที่จะเข้ามาช่วยจำกัดตัว downside ของตัวราคาน้ำมันในระยะสั้นก็คือเรื่องของตัวการเติม น้ำมันเข้าไปสู่คลังยุทธศาสตร์ของอเมริกานะครับ ที่เคยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศเอาไว้นะครับกำหนดกรอบสูงสุดเอาไว้ไม่เกินเจ็ดสิบเก้าดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีการซื้อล่าสุดประมาณสักสามล้านบาร์เรลเนี่ยราคาเนี่ยสูงกว่ากรอบนี้แล้วนะฮะคือแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดราคาน้ำมันลงก็คือจะมีก้อนเนี่ยเข้าไปซื้อนะฮะ upside เนี่ยผมว่าที่เราเคยมองกรอบนะฮะ assumption ของเราวันนี้เนี่ยยังอยู่แปดสิบเหรียญนะฮะอันนั้นคือค่าเฉลี่ยแต่ว่าในส่วนของตัวน้ำมันดิบน้ำมันดิบเบรนท์นะฮะตรงตรงกรอบที่เรามองเนี่ยคือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า นะครับด้านบนเนี่ยต้องบอกว่าพอภาพของตัว demand supply มันเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยเราอาจจะขยับด้านบนเห็นขึ้นไปถึงประมาณสักเก้าสิบเกินกว่านี้เนี่ยเรามองเรามองว่าอาจจะเริ่มมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะมองเห็นตามภาพเนี่ยนะฮะว่าตัว supply เป็น deficit นะฮะแต่ว่าในฝั่งของตัว OPEC เนี่ยที่มีการลดกำลังการผลิตไปเยอะพอสมควรเนี่ยถือกำลังการผลิตส่วนเกินเอาไว้พอสมควรตรงนี้มันจะเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดเกินจากจุดตรงนี้ไปพื้นฐานก็ถือว่าอันตรายนะฮะแล้วก็มันก็จะไปกระทบกับภาพของตัวเงินเฟ้อและอุปสงค์ในที่สุดนะฮะอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ
ค่ะ
ไอ อี เอ เนี่ยมองไปสิ้นปี OPEC เนี่ยมองไว้กลางปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแล้วฮะว่าตัวการ
อืม
ที่เหลือในช่วงที่ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยทางฝั่งของ OPEC เนี่ยยังจะมีการลดแบบที่ประเมินเอาไว้หรือเปล่านะครับโมเมนตัมตอนนี้ก็เลยระยะสั้นก็เลยดูเหมือนเป็นบวกกับพวกผู้ประกอบการที่เป็นน้ำมันขั้นต้นนะครับ
อืม
มีอีกจุดหนึ่งก็คือในภาพของตัวความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของตัว ตะวันออกกลางที่มีมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องของตัวฮูตีเองเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัวทางกลุ่มนี้เนี่ยก็มีไปขู่ฝั่งของตัวซาอุด้วยนะครับในฝั่งของตัวอิหร่านเนี่ยก็ดูเหมือนกับจะมีโอกาสที่จะถูกมีแรงกดดันจากเรื่องของการคว่ำบาตรมากขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นตามรูปนะครับก็จะเห็นว่ารัสเซียเนี่ย มีการออกคำสั่งให้บริษัทน้ำมันเนี่ยมีการลดกำลังการผลิตในช่วงไตรมาสที่สองนะครับรูปทางขวามือเนี่ยก็คือเป็นเป้าที่เขาจะลดนะฮะจะเอาลงไปเหลือประมาณสักเก้าล้านบาร์เรลนะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ภาพของตัวฝั่งของตัวรัสเซียเนี่ยมีการเปลี่ยนนะฮะในในภาพของตัวการส่งออกน้ำมันครับอันนั้นก็คือภาพที่เรามองว่า
ค่ะ
ตัวตลาดน้ำมันเนี่ยช่วงสั้นดูแล้วเหมือนกับมีโมเมนตัมอยู่ครับ
ค่ะช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่ามีอีกหนึ่งเหตุการณ์ไม่แน่ใจรวมไปหรือยังคือความไม่สงบในตะวันออกกลางด้วยประเด็นเหล่านี้น่ากังวลมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะส่งผลกดดันกับราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่าคะ
อ่า
ผมว่าจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เริ่มเข้าไปอยู่ในตลาดอยู่พอสมควรนะครับเอ่อเราเริ่มเห็นภาพของตัวการโจมตี ในฝั่งของพวกเรือเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปลายปีนะครับช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าตลาดยังไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเองในช่วงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยผมเข้าใจว่าเอ่อเริ่มมีการโจมตีไปถึงพวกเรือที่บรรทุกน้ำมันอะไรต่างๆนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้ตลาดเนี่ยต้องมีการ pricing ในส่วนนี้นะฮะนอกจากในส่วนตัวตะวันออกกลางเองเนี่ยผมว่า ส่วนของตัวรัสเซียกับยูเครนที่ ปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่สามนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเห็นมันค่อนข้างจะเบาลงคือข่าวค่อนข้างเงียบแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นข่าวว่า ยูเครนเนี่ย target ไปที่ตัว facility น้ำมันหรือว่าโรงกลั่นของรัสเซียนะฮะซึ่งในภาพที่ เมื่อสักครู่ถ้าเกิดว่า
อ่า
จำกันได้นะรูปหนึ่งก็ต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยจากเมื่อก่อนที่เป็นผู้ส่งออกตัวน้ำมันสำเร็จรูปนะครับพอหลังจากที่โรงกลั่นโดนโจมตีปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่ารัสเซียจะต้องเป็นผู้นำเข้าตัวน้ำมันดิบจากประเทศเบลารุสเข้ามาแทนนะครับอันนี้คือรูปทางซ้ายมือซึ่งซึ่งตัวนี้มันไปทำให้ภาพของตัวกำลังการกลั่นเนี่ยมันดูแล้ว ค่อนข้างที่จะ ขาดไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้ภาพของตัวกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยยังดูโอเคอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดดูในรูปถัดมาเนี่ยก็จะพบว่าภาพของตัวการเดินทางความต้องการใช้น้ำมันเพื่อการเดินทางเนี่ยยังมีโอกาสที่จะโตได้ต่อนะครับเรื่องของตัวการเดินทางในฝั่งของสหรัฐเนี่ยตอนนี้ก็คือสูงกว่าโควิดแล้วนะฮะรูปทางซ้ายมือในขณะที่รูปทางขวามือเนี่ยเราจะเห็นว่า มีแค่สหรัฐภูมิภาคเดียวเท่านั้นเองนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยกลับไปเหนือ ช่วงก่อนโควิดนะฮะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคที่เป็นเอเชียแปซิฟิกของเรานะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยเรามองว่า ภาพของตัวปัจจัยของราคาน้ำมัน ช่วงสั้นเป็นตัวที่อาจจะช่วยฝั่งของตัว upstream นะครับในขณะที่ฝั่งของ downstream พวกโรงกลั่นเนี่ยก็ยังดูน่าสนใจนะครับอันนี้ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ
ครับพี่ป๊อปครับจากต่างประเทศมาดูที่บ้านเรากันบ้างเพราะตอนนี้เนี่ยกองทุนน้ำมันก็ขาดทุนอยู่พูดง่ายคือขาดทุนไปเกือบๆจะหนึ่งแสนล้านบาทแล้วมีแนวคิดในการที่จะลดการ subsidy ราคาน้ำมันดีเซลแนวโน้มจะเป็นอย่างไรและถ้าเกิดว่ามีการค่อยๆปรับลด subsidy จะส่งผลกระทบอะไรบ้างครับพี่
ผมว่า ในภาพของตัวการการการประกาศปล่อยลอยตัวของตัวกองทุนน้ำมันนะครับที่ประชุมของตัวกองทุนน้ำมันเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าในภาพนี้เนี่ยเพราะว่าในส่วนตัวกองทุนน้ำมันเนี่ยตามข่าวก็คือ มีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องนะครับถ้าเกิดเราดูในภาพของตัว ตัวกองทุนน้ำมันเองเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่ทาง ดร.วิทย์ได้พูดนะฮะว่าภาพของตัวกองทุนน้ำมันเนี่ยติดลบขึ้นไปเกือบเกือบแสนล้านแล้วนะครับถามว่ามันยังมีรูมหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดเราดูตอนช่วงปลายปีสองพันยี่สิบสองนะฮะตอนนั้นเคยติดลบลงไปประมาณสักแสนสามถึงแสนสี่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาภาพเดียวกันนะฮะว่ายัง ถ้าเกิดยังจะเป็นแบบนี้ต่อเนี่ยผมว่าประมาณสักด้วยระดับราคาน้ำมันแล้วก็ระดับการ subsidy ในในในที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอาจจะใช้เวลาประมาณสักสี่เดือนเราก็จะกลับไปสู่ประมาณสักแสนสามถึงแสนสี่เหมือนกับที่เป็น peak ในรอบในรอบที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยด้วยภาพนี้นะฮะก็มีการพยายามที่จะหารือแหละว่าในในส่วนของตัวกระทรวงพลังงาน กระทรวงการคลังจะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงการคลังเคยลดภาษีสรรพสามิตแล้วก็กลับมาเก็บนะฮะในช่วงที่ตัวราคาน้ำมันมันปรับลดลงไปวันนี้เนี่ยราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นมานะฮะอันนี้เนี่ยก็คงไปหารือกับฝั่งของคลังนะฮะว่าจะมีการช่วยลดสรรพสามิตลงลงมาได้หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีมาตรการออกมานะครับตามแผนที่เขาประกาศออกมาก็น่าที่จะมีการปล่อยลอยตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับคำว่าลอยตัวเนี่ยผมยังเชื่อนะว่าดีเซลเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแบบเหมือนกับเบนซินที่ประมาณสักสามสิบหก สามสิบเจ็ดบาท ผมว่า อาจจะมองแถวๆประมาณสักสามสิบสองบาทซึ่งเป็นระดับราคาที่ปีที่แล้วก่อนที่รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยจะเข้ามาตอนนั้นดีเซลอยู่ที่ประมาณสามสิบสองบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการค่อยๆปล่อยลอยตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยนะฮะบนภาพของตัวผลกระทบนะฮะผมมองออกมาเป็นสองส่วนผลกระทบในด้านแรกเนี่ยก็คือผลกระทบกับฝั่งของตัวเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อนะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะทำจากสามสิบไปเป็นสามสิบสองเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะขึ้นประมาณสัก
ค่ะ
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปรวมกับภาพของตัวที่รัฐบาลนะครับที่ประกาศเรื่องของตัว Digital Wallet ที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สี่สมมุติว่าเราเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้รวมๆกันแล้วปีนี้นะฮะเงินเฟ้อเนี่ยจากเดิมที่เราเคยประเมินเอาไว้แถวๆประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะขึ้นมาเป็นประมาณสัก หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้อาจจะทำให้ภาพของตัวธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีบางบางฝ่ายมองว่าอาจจะมีการลดดอกเบี้ยในช่วงการประชุมในสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับอาจจะไปเกิดขึ้นแถวๆประมาณสักช่วงเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลเรื่องของตัวเอ่อเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่มีความกังวลเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าจุดหนึ่งก็ต้องบอกว่าตลาดส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่าจะมีการลดในเดือนในในเดือนนี้อยู่แล้วในส่วนของแบงก์ชาติของเรานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราคงมองภาพไม่ได้เปลี่ยนนะว่าในส่วนของตัวการลดดอกเบี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าเริ่มมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเป็นจุดบวกของตัวตลาดหุ้นไทยครับก็ยังมอง
อืม
set target ปีนี้เอาไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับอันนั้นคือผลกระทบกับภาพของเศรษฐกิจคราวนี้เนี่ยมามาในส่วนตัวผลกระทบกับตัวกลุ่มที่เป็นคนที่ค้าปลีกน้ำมันนะครับผมว่า ภาพของตัวราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะเห็นภาพอย่างนี้ฮะว่าก็คือฝั่งของตัวคนที่กำกับดูแลเนี่ยจะเริ่มเข้ามา มอนิเตอร์มากขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหากองทุนน้ำมันที่ติดลบมากๆเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวค้าปลีกน้ำมันเนี่ยอาจจะมี margin ที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็อาจจะดูเป็นความเสี่ยงนิดนึงครับ
อืม ค่ะทีนี้ถ้ามองอีกมิติหนึ่งนะคะถ้ามองเราภาพใหญ่หน่อยนะคะแผนในการพัฒนาพลังงานในบ้านเราหรือว่าตัว พี ดี พี นะคะตัวเอ่อ Power Development Plan เนี่ยนะคะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เราควรจะมอนิเตอร์เรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ผมว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำนะครับแล้วก็คงจะเอามาให้เราได้เห็นกันนะครับรับฟังความคิดเห็นเนี่ยในช่วงเร็วๆนี้นะก็ เท่าที่ตามข่าวมานะครับกำลังการผลิตใหม่เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าเมกะวัตต์นะฮะอันนี้ก็คือส่วนของตัวกำลังการผลิตใหม่ซึ่งต้องบอกว่าแผนของเขาเนี่ยผมว่าชัดเจนแล้วเราก็พอจะทราบกันมาอยู่ในระดับหนึ่งนะครับที่สิ้นแผนเนี่ย ประเทศไทยอยากที่จะมีตัวพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น ภาพของตัวพลังงานหมุนเวียนที่จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เคยมีอยู่เดิมเนี่ยก็คงจะรอจนกระทั่งหมดอายุสัญญาไปนะครับแต่ว่าของใหม่เนี่ยจะไม่มีเพิ่มเติมแต่ว่าจะมีจุดหนึ่งก็คือจะมีโรงไฟฟ้าที่เป็นนิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นการบรรจุเอาไว้เพื่อลองในแง่ของเทคโนโลยีที่เป็นพลังงานสะอาดแล้วก็ต้นทุนไม่สูงนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะเอามาช่วยเพิ่มความมั่นคงของระบบนะฮะโดยภาพรวมๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเห็นภาพอย่างนี้นะฮะเราก็อาจจะมองได้ว่ากำลังการผลิตที่จะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนใหญ่เป็น
ค่ะ
renewable นะฮะก็คงจะต้องไปดูในส่วนของตัวโอกาสในการที่จะลงทุนเพิ่มเติมสำหรับพวกพวกกลุ่มที่
อืม
เป็นที่เป็นโรงไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับภาพตรงนี้ครับ
ครับชัดเจนมากขอบคุณมากครับพี่ป๊อปครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุริชัย คุ้มวรชัยนะคะ Head of Investment นะคะจากทาง เอส ซี บี นะคะทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของพลังงานคงต้องตามกันต่อนะคะถ้าสั้นๆเนี่ยเราเห็นตัว supply น้อยกว่า demand ค่อนข้างตึงตัวพอสมควรนะคะแล้วก็น้ำมันดิบ Brent ก็น่าจะอยู่ราวสัก แปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐกรอบบนไปแตะได้ เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามกลุ่ม upstream downstream เนี่ยอาจจะได้อานิสงส์อย่างที่คุณป๊อปบอกเอาไว้นะคะส่วนใครจะลงทุนหุ้นไทยเดี๋ยวคงรอความชัดเจนแล้วก็โอกาสที่น่าจะเห็นการขยับขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ใน InnovestX ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ